เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะพบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาเข้าป่าหาต้นไม้แปลกๆไปปลูก ที่เห็นนี่คือองุ่นป่านะคะเนี่ย เจอต้นลิ้นมังกรค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกดู นี่เจอต้นที่มีขอบเหลืองๆด้วยนะคะ ลิ้นมังกรนี้เป็นไม้ที่ฟอกอากาศนะคะ สามารถปลูกได้ในอาคารได้ ปลูกในร่มได้ เดี๋ยวจะเอาไปชำไว้ ต้นนี้ถ้าไม่ขุดไปนี่เขาคงตายแน่เลยค่ะ เพราะรากเขาไม่มีแล้ว ที่เหลือเยอะก็คือจะเป็นใบออกเขียวเนี่ยนะคะ เหลือเยอะ เดี๋ยวเอาไปชำขยายไว้ดีกว่าค่ะ ดินที่ป้าใช้ชำนี่คือดินที่หมักด้วยขี้วัวแล้วนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวนี่ก็หมักด้วยขี้วัวแล้วหมักไว้หลายเดือนแล้วค่ะ ป้าจะรองกระถางด้วยมะพร้าวสับเล็กนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็เอาดินใส่ลงไป ใส่ไปสักครึ่งกระถางค่ะ แล้วก็รดน้ำเพราะถ้าไม่รดน้ำดินเขาไม่มีความชุ่มชื้น เวลาเรารดน้ำน้ำก็จะลงไม่ถึง เอาต้นลิ้นมังกรใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักดินใส่ให้เต็มเลยนะคะ กดดินเล็กน้อย รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้เขามีหน่อแล้วก็กระถางเริ่มเล็กแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาแยกกอกันนะคะ เอามีดคมๆเฉือนหน่อออกก่อนค่ะ หน่อนี้เขาเริ่มออกรากแล้วนะคะเนี่ย ได้หน่ออ้วนมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปชำ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนกระถางต้นแม่ก่อนค่ะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ส่วนหน่อก็ชำเหมือนกัน แล้วก็ตั้งเสร็จแล้วเราตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าเพิ่งให้โดนแดด ได้แล้วค่ะไม้ฟอกอากาศของป้า ตั้งไว้ในห้องน้ำห้องนอนหรือในบ้านก็ได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ